ขอต้อนรับเข้าสู่มังกรเศรษฐีซันหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่าย วันนี้นะครับผมได้รับเชิญจากบริษัทแซกีกรุงเทพให้มาเป็นผู้บรรยายและก็การสัมมนาที่จังหวัดสระบุรีตรงนี้ เพื่อเป็นการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องแซกีว่าทำไปเพื่ออะไรและดีกับใครและทำแล้วดียังไง นี่คือเคล็ดลับของเจ้าสัวดังๆในเมืองไทยเขาไม่บอกคุณหรอกครับว่าแซกีทำไปเพื่ออะไรและมันดียังไง สถานที่ตรงนี้นะครับเข้าองศาแล้วก็ได้องค์ประกอบของซันหยวนปุ๊ป้ายทุกประการเลยนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากสมาชิกที่มาเข้ารับฟังในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอาจารย์ไตรคุณเตชะทวีวัฒน์นะครับ หรือชื่อเล่นอาจารย์จุ้นนะครับ คนเวลาสถานที่ถ้าคุณทำได้ถูกแล้วคุณอ่านรหัสมันอ้อยออกนะยังไงต้องมีเรื่องดีๆให้คุณแน่ๆ ที่ผมเอามาใช้อยู่นี่เนี่ยก็คือแซกีราชสำนักนะครับที่เขาใช้กันคือซันหยวนปุ๊ป้าย และฮวงจุ้ยที่ดีนะฮะ ทำแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอีกรออีกปีหนึ่งรออีก3 ปีไม่ใช่ฮวงจุ้ยที่ดีและถูกต้อง suddenly ครับ แซกีคือตัวบวกพลังให้คุณอีก 30% ตะกี้คุณมีเท่าไหร่ 45 ใช่ไหมฮะ คุณบวกไปอีก 30 คุณมี 75 คุณคือคนเหนือคนเลยนะฮะ สีของผมผมไม่ได้ใช้พวกชแนลใช้อะไรนะฮะผมใช้กระเป๋าหนังธรรมดาเนี่ยซื้อจตุจักรแต่ตอนนี้มันเริ่มเหลืองเหลืองดำๆแล้วนะผมดูจากดวงของผมเนี่ยคุณดูดิเนี่ยมีธาตุสำคัญอยู่โดยเฉพาะโชคลาภแล้วดูเลยว่าสีอะไรที่เป็นโชคลาภของคุณนั่นน่ะผมจะใช้กระเป๋าสีตามนั้นน่ะ ผมทำแล้วดี ผมต้องทดลองกับตัวผมก่อน ผมต้องมาบอกพวกคุณ และผมมีตัวตนจริงๆด้วย ผมทำทั้งหมดเนี่ย และผมก็มาทำที่นี่ เพราะว่าผมอยากจะให้ระดับ SME อย่างพวกเราเนี่ยได้มีโอกาส ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ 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 เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ สมาชิกที่วันนี้มาร่วมรับฟังก็ได้รับการตอบรับอย่างดี ได้รับการจองแปลงที่ลูกค้ามาก่อนเขาก็จองที่ดีๆก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท้ายนี้นะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะถามคำถามอะไรก็ให้ถามมาที่ใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และติดตามซันหยวนปุ๊ป้ายนี้นะครับ ขอบคุณครับเฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณครับ